นะแล้วก็ตอนนี้นะฮะมาถึงช่วงสำคัญฮะเป็นช่วงของแขกรับเชิญยามวิกาลของเราครับ
ครับ
วันนี้บอกเลยว่าเป็นคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับผม
ครับ
นะฮะแล้วก็มาเป็นคู่ด้วยนะเป็นคู่แฟนกัน
ฮะ
นะฮะคนหนึ่งเนี่ยเป็นครีเอทีฟเขียนบท อีกคนหนึ่งเป็นดีเจด้วยทั้งสองคนเนี่ย
อ่า
มีประสบการณ์นะที่เกี่ยวข้องร่วมกันตอนที่ไปพักที่โรงแรมแถวพัทยา
ครับ
ครับ
สนุกมาก
ฮะ
ตื่นเต้นมาก
ครับ
พร้อมกันหรือยังพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วก็เชิญน้องปลวกกับน้องต้นข้าวเชิญเลยครับ
พร้อมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะผมเคยเคยเห็นพี่เขาคือเจอเจอตัวจริงแล้วผมอยากจะบอกว่ารักนะครับพี่
ครับ หืม
ครับผม
รักษาหุ่นบ้าง
โอ้ยไอ้พอ
ไอ้สูง
หล่อด้วยกันคุณ
โอเคจบ
เออ นั่ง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 ผมนั่งก่อนเดี๋ยว
วินวิน
ครับ
คุณค่อยนั่งเออพวกเรานั่งก่อน
อ่า
อ่าโอเค
ยืนยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อน
ครับ
นั่งแล้วนะ
นั่งฮะเชิญฮะ
นั่งครับนั่งครับไม่ธรรมดา
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมวันนี้เป็นคุณผู้ชมทางบ้านเองนะ
ครับ
น้องปลวกปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อเขียนบทรายการเอ่อสี่โพธิ์ดำการละครครับ
อืม
ที่ฉายทางช่องวันเหมือนกัน
ครับ
วันจันทร์ทุ่มสี่สิบห้า
อืม
ดีมากๆ
ต้นข้าวแฟนอ่ะอ่าฮะทำอะไรอยู่ครับ
ต้นข้าวอ๋อตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ
ครับ
ทำร้านสปากระเป๋า
อืม
ค่ะ ร้าน Love Your Bag แล้วก็ช่วยคุณพ่อจัดรายการวิทยุอยู่ที่คลื่น
ครับผมที่
เก้าสิบห้า มหานคร ช่วงศิลปินแห่งชาติ
อ๋อ อื
วันอาทิตย์ค่ะ
ม ไม่น่าเชื่อเนอะ
ดีเนาะ
ทำบุญด้วยอะไรทำไมได้แฟนสวยจังเลยอ่ะ
คือ
โอ้เกือบพัดไม่ทันเลย
คือถ้าพูดจากใจอ่ะ
ครับ
ไม่น่าคู่ควรกันนะ
เฮ้ย
พี่
ผมว่าเล่าเลยดีกว่าเล่าเลย รีบไปรีบกลับ
เอ้าเมื่อกี้ผมผมจั่วมาว่าเป็นประสบการณ์ร่วมกัน
ครับ
ของปลวกกับต้นข้าว
ครับ
ตอนที่ไปพักที่โรงแรมที่พัทยา
ครับผม
นะครับมาฟังเรื่องนี้กันครับ
ครับผมคือเรื่องมันเกิดจากที่ผมกับข้าวเนี่ยคือวันนั้นเป็นไปฮันนีมูนกัน
อืม
ก็เลยเลือกที่โรงแรมแถวพัทยาใกล้ๆดีแล้วก็เป็นวันธรรมดาคือข้าวโทรไปแล้วบอกว่าโรงแรมบอกว่าเฮ้ยธรรมดาผมจะให้แบบว่าพิเศษเลยสองคืนครึ่งราคาซีวิวด้วยเราก็เฮ้ยเออ
ครับ อืม
อืม
โอเคนะ
เออก็ดีนะเออ
น่าไปเที่ยว
เขาบอกว่าเป็นราคาคนไทย เราก็อุ้ยดีใจสองคืน
ใช่
สองพัน เองถูกถูก
อืมถูก
ไม่ถูกมาก
เออซี
ถูกมากถูกมาก
ถูกมาก
รีบจองเลย
แล้วก็พอเปิดเข้าไปห้องเนี่ยคือข้าวเป็นคนมีเซนส์ประมาณหนึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหม็นอับอับอะไรเงี้ย
อืม ฮะ
อ่า
อ่าเฮ้ยเอาไงดีก็ก็เอ้ยมีอะไรมากหรือมั้งเออคงไม่มีอะไรหรอกก็เลยนอนก็นอนกันปกติว่านไปกินคงกินข้าวขึ้นมานอนพักผ่อนกันพอสักพักหนึ่งเวลาช่วงเที่ยงคืน
อืม ครับ
ครับเที่ยงคืนเป๊ะเลยผมดูนาฬิกาอยู่อย่างเงี้ยมันก็มีเสียงดังจากข้างห้อง
อืม
อืม
กึกกึก กึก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 ผมก็เอาละ
อ่า
ก็ไม่กล้าบอกแฟนกลัวแฟนกลัวผมว่า
เออ
เปิดทีวีให้มันดังขึ้นเร่งสี่
อืม
volume เบอร์สี่เบอร์ห้ามันก็ดังดังดังฝั่งนี้ก็เลยเงียบลง
อืม
อ่า
พอเห็นเงียบแล้วผมเลยอ่ะเบาทีวีแล้วกันพอเบาเสร็จมาสัก volume หนึ่งสองเนี้ย
อืม
ดังอีก
เอ้า
กึกกึก กึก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 
อืม
ผมก็ดัง
อืม
ผมดังเขาเบา
อืม
อะไรเงี้ยก็สู้กันไปสักพักหนึ่ง
คิดว่าเสียงมันคือเสียงเสียงอะไรถามก่อน
ตอนแรกคิดว่าน่าเป็นเสียงเก้าอี้หรือแบบเสียงแบบว่าเหมือนเดินลากเก้าอี้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ผมก็พยายามฟังนะเอ๊ะ แล้วก็เอ๊ะเอาไงดีวะก็เลยพอรู้สึกเฮ้ยมันสวดมนต์ดีกว่า
อืม
ก็เลยสวดคาถาของพระพิฆเนศ
ครับ
องค์การพินทุถังอะไรสวดจบปุ๊บเสียงเงียบปั๊บเลย
อืม
อืมอืม
เออ
เฮ้ยกูมีของนี่หว่า
เออ
เออ อ่ะโอเครอดไปได้ก็เลยไม่ได้บอกแฟน
อืม
นี่คืนที่สอง ก็อ่ะผมก็เลยซื้อเอ๊ะซื้อพวงมาลัยมาไหว้แฟนถามว่าทำไมอ่ะ
ครับ อืม
ก็ไม่กล้าบอกแฟนบอกว่าอ๋อก็ไหว้เพื่อความแบบว่าความสุขสงบแล้ว
อืม
อ่า
นอนสบายๆอะไรเงี้ย
อืม
เที่ยงคืน
อืม
มาอีก
เวลาเดิม
อืม
ผมดูรายการผมกะดูเล่นๆนะแหมไม่ใช่เที่ยงคืนมานะเที่ยงคืนขนลุกเลยเนี่ย
อืม เอ้ยขนลุกจริง
จริงด้วยอ่ะ
พอเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ย
เวลาเดิมอืม
กึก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  อ่ะมาบุ๊กนี้
เออ
สวดมนต์เลยป๊าบองค์การเป็นด้วยถังปุ๊บ กึกกึก กึกกึก
อืมดังกว่า
เฮ้ย
ผมว่า
เดิม
เอาไงดีวะ ก็ไม่กล้าบอกแฟนก็เร่งกับทีวี เร่งเร่งครั้งแรกเมื่ออย่างเมื่อคืนที่แล้วเมื่อคืนก่อนคืนแรกเนี่ยมันสู้มาสักครึ่งชั่วโมง
อืม ครับ
อันเนี้ยสู้กันเกือบสองชั่วโมง
อืม
อุ๊ยนานมาก
อุ้ย
ผมไปไปเบอร์เบอร์สิบเบอร์อะไรเงี้ยเขาก็ยัง ไม่ไม่ไม่แบบคือดังต่อเรื่อยๆ
อืม
แต่คราวเนี้ยจากที่มันอยู่ในห้องคนเนี้ยมันกลายเป็นอยู่เหมือน
อืม
นอกห้อง
อ่าอ่ะ
คือเอ่อห้องคือเราห้องห้องโรงแรมเนี่ยเปิดตัวไปพี่จะเจอระเบียงใช่ไหมชมวิวทะเล
อืม
อืม
ห้องข้างก็จะมีเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
แต่เหมือนฝั่งนู้นเขากำลังจะเข้าห้องเขาเองอ่ะเขาจะกึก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 เหมือนจะดันดันประตูอ่ะเข้ามา
อืม
อืม
กึกกึก
อ่า
เออเออเออ
กึกกึก
เออแต่ห้องที่เราไปอ่ะมันเป็นห้องที่เป็นประตู connect อะค่ะ
ใช่
ครับ
คือมันจะเป็นโรงแรมที่เหมือนเป็นห้องสวีทที่มันมีประตูอีกอันหนึ่งที่มันเปิดไม่ได้
อ่าอ่า
กั้นเอาไว้
อ่า
เหมือนอีกห้องหนึ่งมันกั้นไว้วันแรกที่เราเข้าไปเราไปเปิดประตูนั้นเล่น
อ่า
คือข้าวหนูเปิดประตูนั้นเล่นเฮ้ยห้อง connect อะมีคนอยู่หรือเปล่าไม่รู้
เออ
บอกไม่มีหรอกบอกเขาบอกไม่มีหรอกเงียบไม่มีหรอกชั้นนี้ไม่น่ามีนะโล่งๆ
อืม อืม
คืนแรกนี้ได้ยินเสียงนะ
ครับ
อืม
แต่ไม่กล้าบอก
อ๋อคือต่างคนต่างได้ยินเสียงเหมือน
อืม
อ๋อได้ยินเหมือนกัน
กัน แต่ว่าไม่ไม่พูดกันอืม
ไม่อยากพูด
แต่เราก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเสียงลม
ก็เป็นได้อ่า
เป็นได้อ่ะ
อืม
เอาเป็นว่าหลังจากเที่ยงคืนผมยื้อจนถึงตีสาม
แล้วต่อ
อืม
เสียงกึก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 ผมรู้สึกเหมือนคนจะพยายามดันประตูเข้ามา
เออจากไหน
อืม
จากห้องข้างๆแต่คิดว่าห้องตัวเองแต่ว่ามันไม่ชัดแต่รู้สึกว่ามันอยู่ห้องข้างๆอ่ะเหมือนคนพยายามดันดันดันกึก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 ดันอยู่นานมากกึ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 กพอมันดังมากจัดเนี่ยมันกลายเป็นแบบว่าจากที่ไม่ไม่พูดกันเนี่ย
อ่า อืม อืม
ก็เริ่มมองหน้ากันแล้ว
อืม
อืม
แฟนก็เลยเขียนโน้ตมันมีกระดาษอยู่หัวเตียง
อ่าอ่า
อืม
แฟนก็เขียนโน้ตมา
มันคือแบบว่า
คือจริงก็คือกลัวผีได้ยิน
ก็
อ่า
คือแบบว่าเขาบอกเลยว่า โบราณเขาบอกว่าเวลาเจอผีอ่ะพูดห้ามทัก
อ่
อ่า
เวลาได้ยิน
า
อย่าทัก
เสียงอย่าทักนะ
อย่าทัก
อืม
ข้อความก็คือได้ยินไหม
อ่
อ่า
เสร็จแล้วก็กำลังนอนอ่านหนังสืออย่างนี้เลยนอนเตียงด้วยกันนี่แฟนดูทีวีกำลังเล่นรีโมทอีนี่เล่นรีโมททำไมเนี่ยเออแต่ว่าก็แบบเออคงหูไม่ดีมั้งอะไรเงี้ยเราก็อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็ยื่นกระดาษ
า
ปึ๊บได้ยินไหมผมเขียนตอบเลย
อืม เออ
ได้ยิน
อ่า
อืม เออ
แต่เราก็ยังสงบสติอารมณ์อยู่นะทำเป็นแบบไม่กลัวอะไรเงี้ย เออทำยังไงกันดีล่ะ
เออ
เออ
ทำยังไงกันดีล่ะ
อืม
รอแป๊บ
อ่ะ
อ่า
ผมไป ข้อสุดท้ายคือเขาเขียนมาว่าเสียงมันดังขึ้นนะ
เออ
พอเสียงมันดังขึ้นนะ
อ่า
มีเสียงผู้หญิงห้องข้างแบบ
เหมือนเสียงร้องไห้อ่ะ
อืม
ผมแบบมีสติทิ้งกระดาษผมวิ่งออกไปเลย
วิ่งไปไหน
ทิ้งเมีย
เออ
เอ้า
เดี๋ยวนี้เรื่องเรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริง
จริง
วิ่งออกไปนอกห้องเพื่อ
คือเตียงใหญ่นะผมโดดก้าวเดียวพี่ถึงปลายเตียงปุ๊บผมตี
เพื่อหนีผี
เออ
ซ้ายปั๊บไม่กล้ามองห้องซ้ายกลัวผียืนอยู่
เออ
ผมตีขวาถึงลิฟต์อย่างปลอดภัย
แล้วไปเลยเอาแฟนอ่ะ
ยังอยู่บนเตียง
โอ้โถ
เอาแล้วคุณทิ้งแฟนเลยเหรอ
ทิ้งไว้กับเสียงผี
คือแต่ขวายังห่วงนะตาขวาเห็นว่าแฟนเก็บนี่อยู่กระเป๋าตังค์
เออ
กุญแจ แล้วก็วิ่งตามผมออกมาหน้าห้อง
เออ
กลัวโจรขโมยของคือมีสติว่าแบบ
โอ้มีสติมาก
ผีผีไม่เป็นไรเราเอาของเอาเงินไว้ก่อน
เออ
อ๋อ
ยังไม่จบแล้วก็ลงลิฟต์เสร็จ
อืม
ก็มานั่งที่เคาน์เตอร์โรงแรม
ครับ
ก็พยายามคุยกัน บอกเฮ้ยมันใช่เสียงผู้หญิงไหมผมบอกว่าเสียงผู้หญิงแน่นอนยังไงเราดูออกแล้วเสียงลมเสียงอะไรคือเสียงผู้หญิงมันเป็นเนื้อเสียงผู้หญิง
อืมอืม อืม
ก็เลยบอกเคาน์เตอร์ว่าเออโทษนะครับผมนอนห้องนี้ไม่ได้
เออ
เพราะว่ามันมีเสียงผู้หญิงอยู่เคาน์เตอร์บอกว่าอ้าวห้องนั้นไม่มีใครอยู่นะครับ
อ้าว
นั่นนะครับผมถึงลงมานี่ครับ
เอา
คือห้องเราไม่มีคนอยู่
ทั้งชั้นไม่มีคนอยู่
มีแค่ห้องเราห้องเดียว
ครับ
อ้าว
คือตอนแรกอะฟอนต์เขาหลับอยู่เพราะว่ามันดึกมากแล้วประมาณตีตีสองเพราะว่าเราสู้กับผีตั้งแต่เที่ยงคืนถึงประมาณตีสองหรืออดทนฟังก็ไปเรียกฟอนต์
ครับ อ๋อ
บอกว่าเออโทษนะคะเออขอเปลี่ยนห้องหน่อยคือเราก็ไม่อยากให้เขาตกใจไงด้วยความว่าเราก็เป็นคนขี้เกรงใจ
เออ อืม
อ่า
อืม
คือแบบไม่อยากให้เขาไอ้นั่นมากวุ่นวายเขาก็บอกว่าทำไมเหรอคะอืมเขาก็เลยบอกว่าข้างๆส่งเสียงรบกวนมากเลยค่ะนอนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ๋อเหรอคะเดี๋ยวเช็คให้นะคะแป๊บหนึ่งก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไม่มีคนนะคะ
อ๋อ
ฉะนั้นค่ะไม่มีคน
เดี๋ยวนะพอเขาบอกไม่มีคนปั๊บเนี่ยเราสองคนมีความรู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกว่ายังไงก็น่าจะเป็นผีนะซึ่งผมไม่เคยเจอผีมาก่อนไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเลยผมคิดว่าไงน่าเป็นผี
อืม อืม อืม
ผมก็เลยมานั่งรอสักพักหนึ่งก็มีรอพอเดินมา
ครับ
ผมก็ถามแบบว่าเออพี่ที่ชั้นเจ็ดมันมีประวัติอะไรไหมอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็ไม่มีนะครับเขาก็นั่งสักพักหนึ่งนั่งเป็นเพื่อนผมเนี่ย
อืม อืม
สักครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาก็นั่งแบบจริงๆมันมีนะครับ
อ้าว
เอาละครับคุณผู้ชม เมื่อคุณปลวกและคุณข้าว ถามรปภถึงประวัติของโรงแรมเพื่อหาต้นตอของเสียงผู้หญิงร้องไห้ที่ได้ยินรปภก็ตอบว่ามี แต่จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อช่วงหน้าครับ